สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้น้องตูนมาฉีดวัคซีนจ้าพี่น้องจ้าเป็นเข็มแรกเนาะจ้าเนาะ แต่เฮากลับมาหอดแล้วเนาะพี่น้องมาฉีดอยู่ บุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะหลายคิวมื้อนี้เนาะจ้าแต่มาในกระบายแล้วเนาะจ้า พอบ้านพามา ป่าน้องตูนสิพาไปเบิ่งว่าคนหลายหลายพี่น้องจ้ารถเต็มเลยจนสิบ่มีหม่องจอดคนก็หลายค่ะกี่นี้พี่น้องจ้าเนาะ เดี๋ยวน้องตูนจะลงจากรถแล้วพี่น้องสิพาไปเบิ่งว่าคนหลายปานไหลเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนได้จ้าเดี๋ยวน้องตูนพาไป เบิ่งหม่องฉีดวัคซีนว่าอยู่หม่องไร สนาม ไอ้บูบายสนามบุรีรัมย์ ได้ลูกชิ้น ขายดีไหมคะ ดีนะแม่ลอตเตอรี่ทอนไปด้วย ระวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ นะคะจะทอดลอตเตอรี่นะ นี่น้องตูนห้าเบิงจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ สนามไอโมบายเนาะรถหลายหลายพี่น้องคนหลายแห้งอีดีเลยจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้องจ้ะเบิ่งน้ำกัน คนหลายเพราะว่าทุกคนกะมันฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะน้องตูนเองก็ได้คิวมื้อนี้คือกันพี่น้องจ้ะ บ่คิดว่าสิได้มามื้อนี้เด้อพี่น้องจ้ะก็มาแบบกระทันหันเลยเนาะจ้ะตอนที่มาเนี่ยกะตอนนี้กับบ่ายโมงนึงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเขามาฮอดเลยเนาะจ้ะ ถามก่อนพอหวานผ้ามา คนหลายรถหลายดีพี่น้องจ้ะ เต็มเลย พี่น้องเห็นบ่จ้ะสนามแมงบัวบายเข้ากับกวางเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็น แหล่งที่ท่องเที่ยวของระดับประเทศแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่อยู่บุรีรัมย์เฮาเนาะจ้ะที่ว่าไผๆกับมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้องตูนพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ
12 นะคะ 6 7 ก็ได้นะคะ
ย้อนแสงวันนี้แล้วก็
นั่งรอล็อกที่ 6ที่
ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
7 ก็ได้นะคะ
มานั่งรอวัดความดันอีก 2 รอบเนาะ
สำหรับท่านที่กำลังเดินเข้ามานะคะ
แต่ว่าเราก็วัดไปแล้ว 1รอบเหลืออีก1 รอบแล้วจ้ะ
ล็อกที่ 1นะคะยังว่างอยู่นะคะ
ได้หลายพี่น้องจ้ะ คน
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะไปนั่งรอล็อกที่7ก็ได้นะคะ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปนั่งรอล็อกที่7นะคะให้ท่านดูหมายเลขด้านหน้านะคะบนเต็นท์นะคะด้านหน้าเต็นท์นะคะ ไปเลยนะคะล็อก12ยังว่างอยู่นะคะ11 12นะคะ ท่านที่เพิ่งฉีดวัคซีนมาเลี้ยวซ้ายนะคะไปนั่งรอล็อก10 11 12ได้เลยนะคะ
นี่คือ นั่งรอ วัดความดันอีกรอบ 2แล้วจ้ะเดี๋ยวก็ฮอดเวลาแล้วเนาะน้องตูนจะไปวัดความดันเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าท่านไหนเลี้ยวขวานะคะไปนั่งรอที่ล็อกหมายเลข 1 นะคะ เลี้ยวซ้ายไป10 11 12เลี้ยวขวาไป
ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เข็มแรกเนาะเข็มที่2ก็อยู่ที่19 สิงหาคมบานยางมาเลย คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยคนหลายคักไหมจ้ะที่จอดรถอันนี้คือบางแล้วเขาได้กลับแล้ว โอ้ยมาตั้งแต่เที่ยงบ่ายโมง กำลังจะได้เมื่อตอนนี้จังโมงนะ5 โมงเนาะ5 โมง5 โมงปลายนะ นี่จ้ะ เข็มที่สองมันวันที่19 สิงหา คนหลายค่ะพี่น้องจ้ะ ปวดแขน อันนี้ก็คือรถคนสิกลับบ้านแล้วนะจ๊ะที่จอดรถตอนน้องตูนมาพี่น้องเห็นบ่ที่น้องตูนเฮ็ดคลิป ตอนแรกนะพี่น้องจ้ะโจ้สิบ่มีหมองจอดรถจ้ะอันนี้ก็คือ5 โมงแล้วเนาะ นี่จ้ะ บางคนมาตั้งแต่8 โมง ก็คือว่าได้คิวสีดพร้อมกันกับน้องตูนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บางคนมา คือน้องตูนมาบ่ายโมงเนาะแต่ว่า มีเพิ่นเอาคิวให้จังซี่พี่น้องจ้ะก็ได้ไว้แน่เนาะ ตอนนี้ฮะก็จะกลับบ้านนะ
ไปซื้อนมให้หน่อย
พี่น้องจ้า สีเป็นทีเรียบร้อยแล้ว เข็มสองกะ19 สิงหาคือน้องตูนบอกไปเนาะ พวกคนหลายคักน้องตูนกะบริทายเนาะตอนคนในไลน์นะพี่น้องจ้าไปอยู่ข้างในเนาะเพราะว่ากะเกรงใจเพิ่นเนาะจ้ะคนหลายเนาะจ้ะเฮาจะไปทาย กะเกรงใจเพิ่นเนาะจ้ะแล้วมาทายตอนที่มานั่ง วัดความดันเนาะ วัดความดันหลังจากที่เฮาฉีดแล้วก็วัดความดันไป2 เทื่อเนาะจ้ะเทื่อแรกกะ 4:30 น.เทื่อที่2กะ 4:45 น.เนาะจ้ะแล้วก็เลยออกมานี่กะเดินทางจากกลับบ้านเนาะจ้ะ ความรู้สึกได้ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้อง <laughs> ถามว่าเจ็บบ่ <laughs> เจ็บเลยเนาะ ก็คือว่าเป็นคนที่ย่านเข็มอยู่แล้วเนาะจ้ะก็ต้องเจ็บอยู่แล้วนะ กะปวดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะการที่เฮาได้ฉีดยาเนาะจ้ะบ่ว่าแต่เฮาจะฉีดยาวัคซีนหรือว่าสิฉีดยาอีหยังก็อย่างที่เฮาบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะกะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีเจ็บแล้วก็มีปวดเนาะจ้ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ เข็มเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ทุกคนเลยจ้ะที่เจ็บบ่มีแต่น้องตูนนะจ๊ะเนาะแล้วก็ ตอนนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วเพราะว่า นั่งทาคนหลายหลายขายหลายดีหลายอีโลแหม พี่อะไรนะวัคซีนนั้นที่หนูฉีดเนี่ย
ไม่รู้
อะไรนะ ซีโนแวค
เอ็กตร้าเนี่ยเอ็กตร้าซิโนแวค
ไม่เอ็ก ต้าของวันที่19สิงหา
อันนี้
อันนี้ ซิโนแวค
ซิโนแวค
ที่ฉีดไปเนาะพี่น้องเนาะแต่
ซิโนแวค
19สิงหาน่ะเอ็กต้า
เออ
19สิงหา
เซเนกาเอ็กตร้าเซเนกา
อะไรนะ
เอ็กตร้าเซเนกา
เอ็กตาซินิก้า19สิงหามาพอกันอีกเทื่อนึงพี่น้องจ้าแล้วก็ถ้าติดตามเบิ่งว่าน้องตูนฉีดไปเนาะจ้าว่าจะมีอาการอิหยังบ่เพิ่นก็แนะนำเนาะจ้าเนาะถามว่ามีอาการแบบว่าวินเมาหรืออิหยังแบบนี้ก็ให้ ไปพบแพทย์เนาะพี่น้องเนาะไปโรงพยาบาลอิหยังจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าไปปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอแล้วจ้าก็ต้องเบิ่งอาการมีอาการแบบวินหรือว่าอยากอาเจียนอิหยังแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ก็ถ้าเบิ่งก่อนตอน อีกประมาณมื้อสองมื้อนี่ล่ะพี่น้องจ้าเฮาก็สังเกตเบิ่งอาการเฮาเองตอนเฮาฉีดเนาะพี่น้องทุกคนน่ะจ้าเฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งเฮาเองว่า เวลาเฮาฉีดเฮาอาการเฮามีแบบเป็นแบบไหนจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า เฮาจะให้เพิ่นมาสังเกตอาการนะเฮาก็บ่ได้เนาะพี่น้องเฮาต้องสังเกตตัวเฮาเองเพราะว่าเฮาเป็นคนฉีด ข้อยถือกล่องข้างนี้บ่ได้มันปวดแขน ปวดพี่น้องจ้าอาจจะเป็นปวดแบบว่า ตรงมองที่หมอเพิ่นฉีดนะเนาะพี่น้องเนาะแล้วที่นี่ ใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะมันแบบว่าเฮากำลังฉีดไปใหม่ๆจังซี่นะจ๊ะยามันกำลังแบบอาจจะละลายเขาในเส้นในเอ็นเฮาเนาะบอกง่ายๆพี่น้อง ก็เลยแบบกำลังปวดจังซี่นะจ๊ะบางคนก็มีไข้บางคนก็บ่มีไข้เลยพี่น้องจ๊ะถ้าคือ พี่ฉีดพี่มีไข้ไหมไม่มีเนาะ
อืม
ค่ะคือแฟนน้องตูนนะจ๊ะเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีไข้แล้วก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าคืออาเนาะจ๊ะบางคนก็เป็นเนาะจ๊ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนว่าบางคนอาจจะเพลียเนาะจ๊ะเนาะพักผ่อนบ่เพียงพอเนี่ยอาจจะเป็นไข้ได้หรือว่าบางคนอาจจะ สุขภาพร่างกายเขาแข็งแรงเนาะจ๊ะแล้วก็บ่ค่อยเพลียเขาพักผ่อนเพียงพออย่างแบบนี้เวลาเขาฉีดมากก็บ่มีผลข้างเคียงที่ว่า จะเจ็บจะไข้อย่างแบบนี้เนาะพี่น้องจ๊ะ ตรึม
อืม
เอาออกหน่อยถึงนิดนึง
ออกไหม
เห็นหน้าหน่อยไม่ได้นี่ <laughs> พี่น้อง เขากองน้ำวันนี้ <laughs> ผ้ามาฉีด ผ้ามาฉีดยาพี่น้องจ๋าก็ได้เอาเข้ากองน้ำน้อยหนึ่ง <laughs> นิดนึง โอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านนะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องจ๋าน้องตูนกับมาฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องกะเฮ็ดคลิปความรู้สึกที่ได้รับวัคซีน มาเจ็บบ่เมื่อยบ่อีหยังแบบนี้เนาะจะน้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง21แป๊บเดียวเอง ปกติวันนี้มันจะมีตลาดนัดใช่ไหม ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าน้องตูนขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจของตูนด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนด้วยจ้า